ก็สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหนองอ้อนะครับ กำลังงัดนะครับผมครับ ไม่ใช่กำลังงัดสิครับ น่าจะชั่วโมงกว่าแล้วครับ ไซส์ยักษ์ครับผมกระโห้ครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นะครับ ฟังเสียงลอกนะครับ หวานเจี๊ยบ สายสิบห้าปอนด์นะครับ ตอนนี้นะครับ ไปไหนไกลไม่ได้ครับผมครับ ตอนนี้ก็วนอยู่แถวนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ยังไงก็ขึ้นแน่นอนครับตัวนี้ วันนี้นะครับบรรยากาศนะครับผมครับ เป็นวันที่ สามในการตกปลานะ ไม่ใช่ผมนะ นานาเขาตกกันครับ เปิดบ่อแล้ววันที่สามครับ นี่นะครับ สภาพบ่อนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็มีกระโห้ยักษ์ มีอะไรที่มันใหญ่ๆแหละ วันนี้ผมก็ได้มานั่งตกหลิวนะครับกับน้าโอนะครับ ตรงนี้ นี่น้าโอสุดหล่อครับผม ก็ตอนนี้ก็พูดคุยกันไปนะครับ รอตักปลาให้น้าเขาครับ สวิงแห้งตากแดดจนจะผุแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> ก็ ก็ตอนนี้นี่นี่นี่นะครับ อาจจะยังไม่เห็นตัวปลานะเพราะปลาใหญ่มากนะครับ มันดิ่งดำดิ่งอย่างเดียวนะครับ ระดับน้ำหน้าหลิวก็ตรงนี้นะครับ นานาท่านใดมาตกนะครับ ไม่ลึกมากนะครับ ประมาณเมตรกว่า ตกระยะสามหกนะครับ เช่นเดิม ก็เดี๋ยวเรามาตามชมกันนะครับ
บ่อยๆแล้วได้แล้ว หยุดใจพูด พูดไม่หายใจ
ก็ยัง ยิงยาวอยู่นะครับ ยังไม่ยอมนะครับ เมื่อกี้โผล่มารอบนึงนะครับ ถ่ายไม่ทันนะครับ โผล่มาหายใจครับ แล้วก็ดำดิ่งพระสุธากันต่อครับ ก็น่าจะคงจะเป็นห่วงลูกเมียแหละครับ ถึงไม่ยอมขึ้นสักที
วิ่ง จะไม่ตักเหรอ
ครับ
เอาไปก่อนเลยเลยครับ
ก็ <laughs> พอดียืมสวิงน้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวคงต้องคืนเขาก่อนนะครับ ผมจุ่มน้ำไว้พี่ยังไม่พูดนะ <laughs> ยังไงพี่ตักเสร็จแล้วเอามาคืนผมด้วยนะผมเดี๋ยวผมยืมก่อนนะครับ <laughs> ก็นี่นะครับกำลังเย่ออยู่นะครับ ยืมเข้ามาเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> โอเคครับผมเย่อต่อครับผมเออ เออ ตอนนี้ก็ทำการ เย่อนะครับ ตอนนี้ เหตุการณ์นี้คงต้องเย่อรอสวิงแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศดีๆครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับผมครับ
เขาตักแล้ว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไม่รู้จะยอมหรือเปล่าครับ ยังไม่ยอมครับนะนะ
บาปพวกตีแบบ